มีแต่ว่าห้าห้าห้าหัวคุมหัวหงาย หัวคุม มนุษย์อยากได้ก็ดึงให้เพิ่นไป
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
อัฏฐมหามุนี ผู้บังเกิดแห่งกาลเวลา ผู้บังเกิดแห่งแก้วมณีโชติจงมามะมามา ยากกานังภุมมาสลิมหาพุทโธปูเวสสุวรรณโนปูเวสสุวรรณโน จงประทานฤทธิ์จงประทานทรัพย์สินเงินทอง ให้บังเกิดเป็นโคดมแก้ว ให้บังเกิดเป็นสัตตมหาพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สิ่งสมาธิปัญญา แห่งองค์สัมมาสัมพุทธมหามุนี จงมาเถิดจงมามะมามา ปู่เวสสุวรรณโนหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะคงทงแห่งอานิสงส์แห่งวัดวาอารามแห่งนี้ ด้วยอันบุญญาฤทธิ์ขอให้เจ้าจงมามะมามาลิขิตแห่งตัวตนอำนาจวาสนา ฟ้าจงประทาน บุญบันดาลจงบังเกิด สนามหาอัฏฐมหามุนี ข้าคือโคดมแก้ว ข้าคือตบะแห่งอริยเมตไตรมหายาน ข้าขอเป็นอานิสงส์แห่งพญายักษ์ใหญ่ วนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในมาตุภูมิแห่งอำนาจวาสนาทรัพย์สินเงินทอง ปู่ เวสสุวรรณโน ฟ้าลิขิตฟ้าบันดาล จงคงมั่นเววิริยะทานังอำนาจวาสนา วิหกจะเหินฟ้า มนุษย์จะกลายเป็นอานิสงส์ได้หรือไม่ มนุษย์จะเบิกบานในอานิสงส์แห่งคุณอาทิตย์ได้หรือไม่ ถ้าก่อแก้วบังเกิด วิริยะทานังบังเกิด ข้าพเจ้าขอเป็นหนึ่งเดียว อริยเมตไตรมหายาน ขอคงฟ้าคงดิน อริยเมตไตรมหาพุทโธฝ่ามือของข้าเป็นพระหัตถ์แห่งอำนาจวาสนาวิริยะทานังแห่งแก้วของข้าพเจ้า ไม่ว่าอานิสงส์แห่งอัฏฐมหามุนีเกิดตบะแห่งชาติบัณฑิตได้หรือไม่ พุทธท่านั่งอำนาจวาสนา มานี่ก็มาเหิน มานี่ก็มาหัวข่มหัวหงาย หัวตายหัวเป็นอีกแล้ว เป็นพุทธท่านั่ง นี่คือแผ่นดิน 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 นี่คือเบื้องล่าง นี่คือเบื้องล่าง อัฏฐมหายาน ข้าพเจ้าบ่มีหยัง มีแต่ว่าห้าห้าห้าหัวคุมหัวหงาย หัวคุมหัวหงาย หัวคุมหัวหงาย มนุษย์
มนุษย์ของงูเนาะ
มนุษย์ไม่เกิดบุญญาฤทธิ์ เอ่ยแล้วก็ตีข้าไม่ออก บอกแล้วก็ตีข้าไม่เป็น ข้าก็จะเห็นแห่งลิขิตแห่งตัวตนอำนาจวาสนา ฟ้าแห่งบุญกรรม บ่มีอย่างดอก อริยเมตไตรมหายาน หนึ่งเดียวก็คือหนึ่งเดียว วิริยะท่านั่งอำนาจวาสนามหาพุทโธก็ขอให้มันเกิด ขอให้มันได้
หัวคำหัวงายเลยละบาดนี้
หัวคุมหัวงาย หัวตายหัวเป็น ก็ขอให้มันเกิดอยู่นี้ ขอให้มันได้อยู่นี้ นี่คือแผ่นดิน นี่คือแผ่นดิน มนุษย์ทั้งหลาย ญาติโยมทั้งหลาย มนุษย์โลกทั้งหลาย เข้าใจบ่
เข้าใจจ้า เข้าใจครับ
ชัดบ่เนาะ
59 59
ของวิญญาณ ก็คือหาสอง
สองล่าง
59
ออกแล้วก็ออกอีก
59 52
วิริยะท่านั่งอำนาจวาสนามหาพุทโธให้บังเกิด อัฏฐมหามุนีอำนาจวาสนามหามุนีจงบังเกิดเถิด
โปรดกายมนุษย์
โปรดกายมนุษย์อยู่ 59 52
52
นี่คือแผ่นดินโลก ให้หมู่เจ้าจงบังเกิดเป็นแก้วมณีโชติ คิดสิ่งไหนประการใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ฟ้าลิขิตแห่งชะตากรรม ฟ้าลิขิตแห่งบุญบันดาล ก็ขอให้เจ้ามาเป็นอริยาสงฆ์ ปู่เวทก็บ่มีหยังให้ ให้คำเดียว ให้คำใหญ่ๆ 59 59 59 สองร่างสองวิญญาณน้อย สองร่างสองวิญญาณน้อย
59
สองวิญญาณ
59
59
52
59 52
59 52
นี่คือแผ่นดิน เหนือแผ่นฟ้าบ่น้อย
เสียงสวรรค์แผ่นดินนะครับ
เหนือสวรรค์แม่นบ่
เสียงสวรรค์นะครับ
ขอเสียงสวรรค์วิริยะทานังมหาพุทโธขอให้บังเกิด วิริยะมหา มาอีกแล้ว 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 มหายาน มหาพุทโธหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะคงฟ้าคงดิน ก็ขอให้เบิกฟ้าเบิกดิน ให้ได้กินได้ใช้ได้จ่ายได้ทานเด้อลูกหลาน หันได้แล้วขอเทียนแดง ธูปแดง ดอกไม้แดง พวงมาลัยแดง ได้ยินบ่ บ่มีหยัง นอกจากฟ้าลิขิตแห่งบุญกรรม ก็ขอให้เจ้าไหลมาเทมา เป็นสังวาลเอก ขอพระเจ้าขอเป็นหนึ่งเดียว ว่า 555 แห่งจัตตมหาพุทโธ เห็นบ่นี่เนาะ
ครับ
เห็นบ่
เห็นครับ
เห็นแล้ว อยากได้แม่นบ่
ครับ
อยากดีแม่นบ่ อยากมั่งอยากมีแม่นบ่ อยากได้ทรัพย์สินเงินทองแม่นบ่
ครับ
บ่มีอิหยัง ฟังดีๆ เบิ่งดีๆ เทวดาสิประทาน บุญบันดาลสิให้บังเกิด ด้วยแก้วมณีโชติอำนาจวาสนา หนึ่งเดียวก็คือหนึ่งเดียว วิริยะท่านั่งอำนาจวาสนามหาพุทโธ ขอให้เจ้าจงมาบังเกิด เป็นวิริยะมหาหงสา นี่คือแผ่นฟ้า นี่คือแผ่นฟ้า 51 51 51
อันนี้บนฟ้า
ยังอีกตัวหนึ่งปู
บนฟ้า
อยากได้อีกตัวหนึ่ง
ครับ
แม่
ได้สองตัวแล้วยังบ่พอบ่น้อย
บ่
ยังตัวหนาครับ
ยังอยากได้ตัวหนา
ขอตัวนาขอตัวนา
พายบนพายล่าง พายมั่งพายมี
ครับ
พายดีพายซ่อนก็ขอให้เจ้าเป็นขอนแห่งอริยนาสงฆ์สองหล่างสองวิญญาณสิมาเป็นพุทธทานังอำนาจวาสนาให้บังเกิดได้หรือไม่ถ้าจัตตมหายานก็ขอให้เจ้ามาดังฟ้าลิขิตแห่งบุญกรรมวิริยะทานังอำนาจวาสนามหามุนีขอให้เจ้าจงบังเกิด วิริยะมหาพุทโธด้วยเถิดสาธุ
สาธุ
ไป บ่รวยมือนี้สิรวยมือใด บ่ถึกมือนี้สิถึกมือใด ฟังเด้อ ลิขิตแห่งตัวตน251 152เอ้า
251
251
751
751 157มีเท่านี้ละน้อย
7
ให้ได้เงินแสนเข้าบ้าน
เออ
ให้ได้เงินล้านใส่มือเด้อหน่อยเด้อ
สาธุ
ได้ยินบ่
ได้ยินครับ
ให้ได้เงินแสนเข้าบ้าน ให้ได้จับเงินล้านอยู่ในมือเด้อหน่อยเด้อ
ครับ
เอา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  เอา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 ให้ได้ดีได้แมนเด้อหน่อยเด้อ
สาธุอย่าลืมดอกไม้แดงกับเทียนเด้อ สาธุสาธุเด้อนะครับสาธุสาธุนะครับ เดี๋ยวเรามาเราสรุป
บ่มีหยังดอกน้อยคำเดียวเก่งๆแผ่นฟ้ากะเจอหาเก้า แผ่นฟ้ากะเจอหาเก้า ห้าเก้าห้าเก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าห้า นี่คือแผ่นดิน แผ่นฟ้าบ่มีหยัง มีแต่51 51 52 51 52
สาธุสาธุ 5152แผ่นดินนะปู
แผ่นดินคือหาเก้าน้อย
แผ่นฟ้า
แผ่นฟ้าบ่มีหยัง
เอาออกมาเฮี้ยงกันบังครับเออ
ฉีกออกมาก็เลยก็ได้ครับ
ดึงออกมาเลยครับเฮี้ยงกัน
ดึงดึงเสียงมาเสียงมา
มนุษย์อยากได้ก็ดึงให้เพิ่นไป
อืม เอาออกมาเรียงกันเลยครับเออ
อ้าวน้อย
แผ่นฟ้าแผ่นดิน
ว่า
วางข้างล่างเลย
วางข้างหน้าปู
วางหน้าปูเลยเป็นเรียงเรียงกันเลยครับเออนั่นแหละ
ไปเลย
เออนั่นแหละครับอ่าโอ้โหสวยงามสวยงาม
จะได้ปูจะได้ย้ำให้
อืม
สวยๆ เอาไปใกล้ปู
เอาเหล็กหนึ่งออกห่างๆนะครับเอาตัวนั้นมันทับเหล็กหนึ่งโอเคครับอืม ชัดเจนเลยเนาะ
ของมันตัง
อ่ ชัดเจนเลย ชัดเจนเลย
ครับ แผ่นฟ้าแผ่นดิน
51 52 1 กับ 7 บ่ตายห่างกันเด้อลูกเด้อ บ่ตายห่างกัน ม้วนหน้าม้วนหลัง ม้วนหน้าม้วนหลัง 51 59 95
สาธุ เป็นยังปูว่า
อย่าลืมได้ พวงมาลัยแดง ดอกไม้แดง ธูปแดงได้น้อย
ใบแดงๆ ก็
ปู่เวทอยากได้ของแดงๆ น้ำทิพย์ผลไม้แดง
แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ